สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมะปรางและ YP Interior กันอีกแล้วนะคะ ไม่ได้พบกันนานเลยสำหรับวันนี้นะคะมะปรางก็จะพาไปชมการออกแบบแล้วก็ตกแต่งภายในโครงการเศรษฐสิริราชพฤกษ์สาย 1ค่ะสำหรับหลังนี้นะคะ ก็จะมีพื้นที่อยู่ที่ประมาณ 400 ตารางเมตรค่ะ ตกแต่งทุกส่วนเลย จะยกเว้นแค่ห้องครัวแล้วก็ห้องนอนเล็กด้านบน 2 ห้อง สไตล์นะคะก็จะเป็นสไตล์คลาสสิกค่ะ เน้นงานคิ้วบัว คิ้วโพลี แล้วก็งานสีพ่น จะตกแต่งออกมาสวยงามขนาดไหนเนี่ย เดี๋ยวตามมาปังไปชมกันเลยค่ะ เมื่อเราเดินเข้ามานะคะ จากประตูหลักของบ้านก็จะพบกับจุดแรกเลยค่ะ ก็คือส่วนโถงต้อนรับค่ะ ส่วนนี้นะคะไฮไลท์ของบ้านเลยก็คือจะเป็นผนังด้านนี้นั่นเองค่ะ ผนังนี้นะคะจะมีความสูงถึง 6 เมตรเลยนะคะ เราสามารถกุผนังโชว์นะคะ ตกแต่งได้หลากหลายสไตล์เลย ไม่ว่าจะเป็นงานกุผนังติดคิ้วโพลีหรือว่าจะเป็นงานกรุผสมกับงานติดตั้งหินจริงแบบนี้ก็ได้ค่ะ ตัวนี้นะคะเราเลือกที่จะใช้เป็นงานติดคิ้วโพลีและทำสีพ่นนะคะ ส่วนตรงกลางเนี่ยเลือกใช้เป็นการติดตั้งหินจริงค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นหินเวอร์ซิลิสค่ะ เป็นหินอ่อนจริงเลย โดยหินอ่อนจริงนะคะ แน่นอนว่าลายนะคะของหินเนี่ยมันค่อนข้างจะธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะขึ้นอยู่กับบล็อกหินแล้วก็แต่ละช่วงเวลานั้นๆค่ะ ว่าเราจะได้เป็นลายประมาณไหน ส่วนนี้นะคะเราเลือกที่จะตกแต่งโดยการใช้ไฟ LED ทั้งด้านในและด้านนอกนะคะ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวผนังหินโชว์ของเรา ส่วนด้านล่างนะคะ เราติดตั้งเป็นงาน LED เตาผิงนะคะ แบบนี้ ส่วน top เนี่ยก็จะเป็นหินจริงตัวเดียวกันค่ะ ขยับเข้ามานิดนึง ด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นประตูสำหรับห้องนอน 5 เราก็ได้มีการเปลี่ยนประตูนะคะ แล้วก็ทำประตูใหม่โดยการติดตั้งคิ้วนะคะ ให้ล้อไปกับส่วนผนังกรุของเราค่ะ และเมื่อขยับมาด้านนี้นะคะ ส่วนนี้เนี่ยเดิมทีนะคะของโครงการเนี่ยก็จะเป็น พื้นที่โล่งเลยนะคะ แต่ว่าเราก็ออกแบบนะคะ เลือกที่จะใช้การกั้นตู้นะคะขึ้นมา โดยด้านนี้เนี่ยเราก็จะทำการกรุผนังนะคะ ติดคิ้วโพลีพร้อมกับทำสีพ่นค่ะ เป็นการกั้นโซนให้กับส่วนนี้ ข้อดีของการกั้นโซนนี้นะคะ นอกจากที่เราจะได้งานกรุผนังสวยๆแบบนี้ มีการกั้นสัดส่วนแล้ว เราก็ยังช่วยในเรื่องของการกั้นแอร์ได้ด้วยค่ะ ด้านนี้นะคะจะเป็นผนังใต้บันไดนะคะ ส่วนนี้เนี่ยเป็นผนังโล่งๆเลย เราจึงทำการออกแบบนะคะ แล้วก็ตกแต่งให้เป็นการติดคิ้วนะคะทำสีพ่นเช่นกัน ด้านนี้นะคะ เลือกใช้เป็นโซฟาเล็กๆนะคะทำให้ส่วนนี้เนี่ยเป็นโซนรับแขกได้อย่างลงตัวค่ะ พื้นเนี่ยเราก็มีการทำใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ โดยการรื้อพื้นเดิมออกค่ะ แล้วก็ปูกระเบื้องใหม่นะคะ ด้านขอบทั้งหมดเนี่ยเราก็จะปูเป็น border กระเบื้องสีดำนะคะทำให้ช่วยในเรื่องของการกั้นสัดส่วนได้เป็นอย่างดี ส่วนตรงกลางนะคะ เลือกที่จะใช้เป็นการตัดกระเบื้องสีขาวสลับดำเล่นลายให้สวยงามแบบนี้ค่ะ และเมื่อเราเดินผ่านส่วนซุ้มกั้นทางเดินเข้ามานะคะ เราก็จะเห็นได้ว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ยเราทำเป็นชุดชั้นวางของค่ะ บริเวณด้านบนนะคะ เราก็จะทำเป็นชั้นโล่งสำหรับวางของตู้โชว์หรือว่าจะเป็นอาร์ตทอยของสะสมได้ ส่วนตู้ด้านล่างนะคะ เราก็จะเป็นตู้ปิดนะคะ ไว้สำหรับเก็บของเล็กๆน้อยๆได้อีกค่ะ บริเวณซุ้มนะคะจะเห็นได้ว่าเรามีการออกแบบแล้วก็ใช้โทนสีพ่นนะคะ ให้ต่างกัน จะใช้เป็นสีเทาเข้มมากขึ้นค่ะ เพื่อเน้นให้ส่วนซุ้มโค้งเนี่ยดูเด่นขึ้นมา ส่วนด้านข้างนะคะ ก็จะติดตั้งเป็นกระจกเงาสีชาทองนะคะ เพิ่มมิติให้กับส่วนซุ้มนี้ค่ะ และเมื่อเราเดินมาด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนนั่งเล่นหรือว่าส่วนรับแขกค่ะ บริเวณนี้เนี่ยเราก็จะตกแต่งทั้งชุดทีวี งานกุผนังและก็หลุมฝ้าค่ะ มาดูกันที่ชุดทีวีนะคะ บริเวณชุดทีวีเนี่ยเราตกแต่งให้มีการใช้ทั้งความโค้งและก็ความเหลี่ยมนะคะ เข้ากันได้อย่างลงตัว บริเวณ top และผนังนะคะ เลือกใช้เป็นหินจริง จะเป็นหินอ่อนวอลเลกัสโอเนโรค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นหินอ่อนแท้เช่นเดียวกัน ส่วนด้านล่างนะคะ ตู้เก็บของเนี่ยเราก็เลือกใช้สีพ่นเป็นสีเทาเข้มนะคะทำให้มีความ two-tone แล้วก็ดูมีมิติโดดเด่นขึ้นมาค่ะ ส่วนด้านข้างทั้งสองฝั่งนะคะ ก็จะเป็นตู้โชว์ บริเวณตู้โชว์เนี่ยเราก็จะมีการซ่อนไฟ LED นะคะ แล้วก็ back หลังเนี่ยก็จะมีการติดตั้งกระจกเงาสีชาทองด้วยค่ะ และเมื่อมาที่ด้านข้างนี้นะคะ เราก็จะใช้พื้นที่ว่างตรงนี้ในการกุผนังค่ะ ตัวนี้เนี่ยเราติดคิ้วโพลีแล้วก็ทำสีพ่นขึ้นมานะคะ จะเห็นได้ว่าเราจะกรุขึ้นมาหนากว่าปกติเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้รับกับด้านบนที่ทำหลืบม่านซ่อนไฟค่ะ ส่วนตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีการ เดินระบบไฟไว้ให้ลูกค้าสามารถติดไฟกิ่งนะคะ เพื่อไว้โชว์ภาพสวยๆแบบนี้ได้ค่ะ สำหรับโซนนี้นะคะ ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นงานหลุมฝ้าค่ะ บริเวณหลุมฝ้าด้านบนนะคะ เราจะไม่ได้ใช้การดันหลุมฝ้าขึ้นไป เนื่องจากว่าอาจจะติดระบบภายในนะคะ เราจึงใช้วิธีการ drop ฝ้าลงมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีการติดคิ้วและบัวโพลีนะคะ พร้อมกับซ่อนไฟทั้งด้านในและด้านนอก ช่วยเพิ่มมิติให้กับหลุมฝ้าในส่วนนี้ค่ะ และโซนถัดมานะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนทานอาหารค่ะ ด้านบนนะคะ เราก็จะตกแต่งหลุมฝ้าให้มีสไตล์เดียวกันกับโซนรับแขกด้านนู้นเลยล่ะค่ะ ถัดมาด้านในนะคะ โซนนี้เราก็จะมีพื้นที่สำหรับทำชุดเคาน์เตอร์บาร์ได้ค่ะ เราออกแบบให้เป็นชุดเคาน์เตอร์บาร์รูปตัว U เลย ส่วนบริเวณนี้นะคะ ก็จะสามารถวางตู้เย็นตู้เล็กด้านในได้ด้วย ส่วนบริเวณด้านล่างนะคะ เราก็จะทำเป็นตู้เก็บของ ด้านบนก็จะมีตู้เก็บของเช่นกันนะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของให้ได้มากยิ่งขึ้น ส่วนบริเวณ top และผนังนะคะ เราเลือกใช้เป็นหินจริงเช่นกันค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นหิน white วาเลกัสค่ะ โทนสีของบริเวณนี้นะคะ เราเลือกที่จะใช้ให้เป็นสีเทาเข้มนะคะ เพื่อให้ตัดกับส่วนสีครีมอ่อนโซนอื่นๆของบ้านบ้าง และบริเวณนี้นะคะ ด้านล่างของชุดเคาน์เตอร์บาร์เนี่ยเราจะทำเป็นปล่อยโล่งไว้ทั้ง2ด้าน มีเพียงขาค้ำด้านล่างตัวเดียวนะคะ โซนนี้เนี่ยลูกค้าก็จะสามารถนั่งทานกาแฟหรือว่านั่งใช้งานในโซนบริเวณนี้ได้ ส่วนด้านหลังเนี่ยเราก็จะเว้นขอบเข้ามานะคะ เล็กน้อยเพื่อให้สามารถ วางม่านลงมาได้ค่ะ ถัดมาที่ด้านนี้นะคะ เราก็จะกรุผนังตกแต่งนะคะ ซับวงกบของประตูนะคะ เพื่อเพิ่มความสวยงามแล้วก็เชื่อมต่อกันกับชุดเคาน์เตอร์บาร์ ส่วนบริเวณประตูห้องครัวเนี่ยเราก็ได้มีการเปลี่ยนประตูด้วยนะคะทำประตูใหม่โดยใช้เป็นกระจกลอนใสนะคะ ด้านบนเพื่อไม่ให้ส่วนนี้ดูทึบจนเกินไปค่ะส่วนบริเวณด้านนี้นะคะ จะเป็นทางเข้าจากโรงจอดรถค่ะ เดิมที่โครงการก็จะให้มาเป็นตู้เก็บของธรรมดานะคะ เราก็ได้มีการออกแบบแล้วก็ตกแต่งใหม่โดยการถอดบานตู้เดิมออกนะคะ พร้อมกับปรับตรงนี้เนี่ยให้เป็นชั้นวางของ ส่วนด้านล่างเนี่ยก็ทำเป็นตู้เก็บของนะคะ สามารถจะเก็บรองเท้าหรือว่าเก็บของใช้ต่างๆได้ ส่วนด้านบนนะคะ ก็จะวางเป็นของโชว์หรือว่าอาจจะวางเป็นของที่เราต้องหยิบใช้บ่อยๆเวลาเข้าออกจากบ้านก็ได้เช่นกันค่ะ และด้านหลังนะคะ เราก็ตกแต่งให้มีการใช้หินนะคะ ตัวไวท์วอลกัสตัวเดียวกันกับเคาน์เตอร์บาร์ค่ะ ค่ะสำหรับโซนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูโซนถัดไปกันค่ะ เป็นห้องนอน 5 ชั้นล่างค่ะ จริงๆแล้วเราสามารถทำเป็นห้องอเนกประสงค์ได้นะคะ อย่างห้องนี้เนี่ยทางลูกค้าก็เลือกที่จะใช้เป็นห้อง study room ของเด็กๆค่ะ บริเวณห้องนี้นะคะ เราก็เลือกที่จะตกแต่งเพียงเล็กน้อยเพราะว่าเน้นพื้นที่ใช้สอย จึงเป็นการตกแต่งบริเวณรอบห้องด้วยการกรุผนังสเกิร์ตหรือกรุเตี้ยแบบนี้นะคะ มีการติดตั้งด้วยการใช้คิ้วโพลีนะคะ แล้วก็ทำสีพ่นนะคะ เลือกใช้เป็นสีฟ้าสดใสนะคะ ให้เข้ากับความเป็นเด็กนะคะ แล้วก็บริเวณรอบห้องเนี่ยเราเลือกที่จะติดเป็นบัวฝ้าโพลีนะคะทำสีฟ้าเช่นเดียวกัน บริเวณนี้นะคะ เราก็จะทำเป็นงานหลืบม่านซ่อนไฟด้วยค่ะ เพิ่มมิติให้กับห้องนี้เล็กน้อยค่ะ และเมื่อมาในส่วนนี้นะคะ เราก็จะมีการกุผนังเพิ่มเติมขึ้นมาค่ะ เพื่อซ่อนบานเลื่อนห้องน้ำนะคะ ด้านบนเนี่ยก็จะกุเป็นซับวงกบติดคิ้วโพลีและก็ทำสีพ่นเช่นเดียวกัน ส่วนบริเวณนี้เราก็จะใช้พื้นที่ว่างในการทำตู้เสื้อผ้าค่ะ ไว้สำหรับเก็บเสื้อผ้าของน้องๆนะคะ บริเวณหน้าบานเนี่ยดีไซน์ให้มีความโค้งนะคะ แล้วก็ทำสีพ่นสีครีมสลับกับสีฟ้าสวยงามแบบนี้เลยค่ะและเราก็จะขึ้นไปในส่วนของชั้นที่ 2 กันนะคะ บริเวณระหว่างทางเดินขึ้นบันไดเราก็มีงานกุผนังตกแต่งบริเวณด้านนี้ด้วย จะเป็นงานกรุสเกิร์ตค่ะ ติดคิ้วโพลีแล้วก็ทำสีพ่นเช่นเดียวกัน ด้านล่างนะคะ เราก็จะซ่อนไฟไว้สำหรับ2ทางเดินค่ะ มีประโยชน์มากๆเวลาตอนกลางคืนนะคะ ระหว่างที่เราจะเดินขึ้นไปชั้น2นะคะ ผนังด้านนี้เราก็กรุเพื่อให้รับกับด้านล่างเช่นเดียวกัน พร้อมกับซ่อนไฟบริเวณทางเดินเช่นกันค่ะ และเมื่อเราขึ้นมาถึงชั้น 2 นะคะ จะเห็นได้เลยว่าจุดไฮไลท์เด่นของบ้านเนี่ยก็คือชุดกรุผนังส่วนนี้นั่นเองค่ะ ที่เรามองขึ้นมานะคะ จากโถงทางเข้าขึ้นมาถึงชั้น 2 จะเห็นได้ว่าการซ่อนไฟเนี่ยทำให้ชุดกรุผนังหินจริงนะคะ ดูสวยงามแล้วก็โดดเด่นมากๆ และที่จะขาดไปไม่ได้เลยก็คือบริเวณนี้ค่ะ หลุมฝ้านั่นเองค่ะ งานหลุมฝ้านะคะ เราออกแบบให้มีความเหลี่ยมและก็ความโค้งนะคะ เพื่อให้เข้ากันกับทั้งชุดกรุผนัง และก็ชุด chandelier ชุดนี้ทำให้ทุกอย่างเนี่ยสวยงามแล้วก็ลงตัวมากๆค่ะ บริเวณโถงทางเดินของชั้น 2 นะคะ แล้วก็กุผนังตกแต่งเช่นเดียวกัน ตรงนี้นะคะจะเป็นการกุ skirt นะคะ หรือว่ากุเตี้ยความสูงขึ้นมาประมาณ 1 เมตรค่ะ มีการติดคิ้วพร้อมกับทำสีพ่นนะคะ ส่วนด้านบนเนี่ยลูกค้าเลือกที่จะติดเป็นวอลเปเปอร์ค่ะ ตรงนี้นะคะได้ความสวยงาม แล้วก็ทำให้ งาน built-in ของเราเนี่ยเชื่อมต่อกัน แต่ว่าก็ไม่ใช้งบเยอะจนเกินไป ส่วนบริเวณประตูนะคะ เราก็จะมีการกุซับวงกบด้วยค่ะ เพื่อให้เราเข้ากันทั้งหมดกับงานกุผนัง และจุดเด่นอีกส่วนหนึ่งของส่วนนี้ก็คือบริเวณบัวฝ้าด้านบนค่ะ ตัวบัวฝ้านะคะ จะเห็นได้ว่ามีความแตกต่างกับโซนอื่นๆ คือเรามีการกุระแนงเพิ่มขึ้นไปนะคะ ด้านล่างจากบัวฝ้า เพิ่มมิตินะคะ ให้ส่วนโถงเนี่ยดูแตกต่างแล้วก็โดดเด่นมากกว่าโซนอื่นๆค่ะ และบริเวณโถงชั้น 2 นี้นะคะ ก็เป็น second living ค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกที่จะใช้เป็นชุดโซนดูทีวีชั้น 2 หรือว่าจะเป็นโซนตู้โชว์ก็ได้ อย่างบริเวณนี้นะคะ เราเลือกที่จะทำเป็นงานกรุผนังเรียบๆนะคะ มีงานติดคิ้วแล้วก็ทำสีพ่น และก็เดินระบบไฟไว้นะคะ ในอนาคตลูกค้าก็สามารถเลือกรูปภาพสวยๆมาโชว์ตรงนี้ได้ ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นชุดตู้โชว์ค่ะ ลูกค้านะคะอยากได้จะเป็นชุดตู้โชว์ไว้วางโชว์สิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบนี้นะคะ เราออกแบบดีไซน์ให้มีความโค้งนะคะ พร้อมกับมีความเหลี่ยมในตัวด้วย ส่วนด้านหลังเนี่ยเราเลือกที่จะใช้เป็นงานระแนงนะคะ เพื่อไม่ให้ดูเรียบจนเกินไป ระหว่างชั้นเนี่ยก็จะมีการติดตั้งสแตนเลสสีทองเงาค่ะทำให้งานเนี่ยไม่ดูเรียบแล้วก็ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับห้อง Master Bedroom นะคะ เราก็จะตกแต่งเป็นชุดทีวี ชุดหัวเตียง แล้วก็ส่วน Walk-in Closet ค่ะ บริเวณชุดทีวีเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าเราเนี่ยใช้พื้นที่เต็มผนังเลยนะคะทำเป็น ทั้งชุดตู้โชว์แล้วก็ชุดทีวี บริเวณด้านล่างนะคะ เราตกแต่งให้เป็นตู้ทึบนะคะ top เป็นหินจริงเช่นเดียวกัน ถัดมาก็จะเป็นงานตกแต่งบริเวณหัวเตียงค่ะ ชุดหัวเตียงนะคะ เรากุผนังให้มีความโค้งเช่นเดียวกันกับส่วนอื่นๆของบ้านค่ะ แต่ว่าตรงกลางเนี่ยเราเลือกที่จะใช้เป็นงาน wallpaper พิมพ์ลายแทน ส่วนของลายเนี่ยทางลูกค้าก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าจะชอบเป็นลายประมาณไหน เราเพิ่มเติมความสวยงามด้วยการซ่อนไฟ LED ทั้งหมดนะคะ โดยรอบเพื่อเพิ่มจุดเด่นให้กับงาน wallpaper พิมพ์ลายของเรา ส่วนด้านข้างนะคะ เดิมที่เนี่ยจะเป็นหน้าต่าง แต่ว่าลูกค้าเนี่ยต้องการที่จะไม่ใช้ม่านนะคะ เราเลยเสนอนะคะ แนะนำเป็นงานกรุผนังแบบนี้ ก็จะเป็นบานเลื่อนปิดหน้าต่างค่ะสำหรับข้อดีของบานเลื่อนปิดหน้าต่างแบบนี้นะคะ นอกจากที่จะช่วยลดการสะสมฝุ่นของการใช้ผ้าม่านแล้วเนี่ย ยังทำให้ได้ความสวยงามเวลาที่เราปิดนะคะ ก็จะทำให้ดูเหมือนงานกรุผนังสวยๆแบบนี้เลยล่ะค่ะ เมื่อถัดเข้ามาที่บริเวณนี้ก็จะเป็นส่วน walk-in closet นั่นเองค่ะ และผนังด้านนี้เนี่ยเราก็กรุเพื่อให้เป็นเหมือนผนังกั้นห้อง ส่วนบริเวณนี้นะคะ เราก็ออกแบบให้เป็นซุ้มทางเดิน แน่นอนค่ะว่าต้องเป็นซุ้มโค้งหนึ่งอย่างเลยของงาน built-in ของเรานะคะ ก็คือตู้เสื้อผ้าเนี่ยเราจะสามารถทำได้เต็มพื้นที่ของความสูงห้องเลยนะคะ แถมบานเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นบานเดี่ยวหรือบานคู่ แต่ก็จะมีอยู่คู่หนึ่งเป็นบานกระจกเงานะคะ ไว้สำหรับ2ตัว ส่วนดีไซน์เนี่ยก็เพิ่มคิ้วความโค้งเข้าไปนะคะ เพื่อให้ไม่เรียบจนเกินไปค่ะสำหรับส่วนบริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนั่นเองค่ะ เราใช้เป็น top หินจริงเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มีลิ้นชักสำหรับเก็บของด้านข้างด้วยค่ะ ส่วนบริเวณด้านบนเราเลือกที่จะใช้เป็นชุดอลูมิเนียมนะคะ กรอบอลูมิเนียมกระจกเงาแทนที่จะทำกระจกปิดหน้าต่างไปเลย เพราะว่าทางลูกค้าเนี่ยยังอยากได้แสงธรรมชาติเวลานั่งแต่งหน้าอยู่ และด้านข้างนะคะ เราก็ไม่ปล่อยให้พื้นที่เปล่าประโยชน์ไปค่ะ เราทำส่วนนี้ให้เป็นชั้นวางของหรือจะเป็นตู้โชว์น้ำหอมอะไรน่ารักน่ารักก็ได้ หน้าบานก็จะเป็นกระจกใสแบบนี้เลยค่ะ และเราก็มาถึงห้องนอนห้องสุดท้ายกันแล้วนะคะสำหรับห้องนี้นะคะ เราก็จะตกแต่งโดยใช้โทนสีที่เข้มขึ้นกว่าห้องอื่นๆค่ะ ก็จะเป็นสีครีมเข้มนะคะ ส่วนบริเวณนี้นะคะ ลูกค้าเนี่ยต้องการที่จะเอาหัวเตียงไว้ผนังฝั่งเดียวกับประตู เราจึงออกแบบตกแต่งชุด partition กั้นส่วนขึ้นมาค่ะ เพื่อกันนะคะไม่ให้เปิดประตูเข้ามาเจอกับหัวเตียงโดยตรงเกินไป และเราออกแบบนะคะ ให้ด้านล่างเนี่ยมีความทึบ ส่วนด้านบนยังมีความโปร่งอยู่ค่ะ และสำหรับด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นชุดหัวเตียงค่ะ เป็นงานกรุผนังหัวเตียง แล้วก็ใช้วิธีเน้นเล่นลาย wallpaper พิมพ์ลายแบบนี้เช่นเดียวกันกับห้องที่แล้วค่ะ แต่ว่าธีม wallpaper ห้องนี้จะเห็นได้ว่าแตกต่างกันกับห้องที่แล้วเลยนะคะ คือจะมีความเป็นสีเขียวๆ มีความป่าๆต้นไม้ อันนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยล่ะค่ะ ถัดมาที่บริเวณนี้นะคะ เราเลือกที่จะใช้เป็นงานกรุผนังนะคะ เพื่อสำหรับแขวนทีวี ส่วนด้านล่างเนี่ยลูกค้าก็จะซื้อเป็นชุดตู้ลอยตัวมาวาง และผนังสองข้างนะคะ จะเห็นได้ว่าเราดีไซน์นะคะ เพื่อเพิ่มให้ดูมีความ balance กัน แต่ว่าส่วนนี้เนี่ยจะเป็นบานเลื่อนสำหรับติดหน้าต่างนะคะ สามารถเปิดใช้งานได้ อย่างข้อดีที่มาปังได้บอกไปในห้องที่แล้วนั่นเองค่ะ ถัดมาที่บริเวณด้านข้างกันนะคะ ที่มาปังแจ้งว่าตรงนี้เราออกแบบให้ดู balance กัน ตรงนี้บานเลื่อนก็จะเป็นส่วนระแนงนี้แทนแบบนี้ค่ะ เมื่อปิดปุ๊บเราก็จะดูไม่ออกเลยค่ะว่ามันมีหน้าต่างอยู่ บริเวณด้านนี้เนี่ยเรายังมีพื้นที่เหลือนะคะ เราเลือกที่จะออกแบบแล้วก็ตกแต่งให้เป็นชุดตู้โชว์ค่ะ หน้าบานเนี่ยก็จะเป็นกระจกใสเปลือยแบบนี้ ติดตั้งมือจับสีทอง เพื่อให้มีความเข้ากันกับบริเวณอื่นๆ แล้วก็สีของห้องนี้ค่ะ ส่วนสุดท้ายของห้องนี้นะคะ บริเวณหน้าห้องน้ำเนี่ยก็จะมีพื้นที่ว่างอยู่ เราสามารถตกแต่งให้เป็นชุดตู้เสื้อผ้าได้เลยถึง 2 ตู้ใหญ่ ๆ แบบนี้ค่ะ จะเห็นได้ว่าห้องนี้เนี่ยก็จะมีการใช้หน้าบานนะคะ ต่างกับห้องที่แล้ว คือแบ่งด้านบนและด้านล่าง ส่วนการตกแต่งก็จะเป็นงานติดคิ้วแล้วก็ทำสีพ่นเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะมะปางก็พาทุกท่านมาชมงานตกแต่งภายในโครงการนี้ครบเรียบร้อยแล้วสำหรับหลังนี้นะคะ เราก็จะเน้นการตกแต่งเฉพาะส่วนที่ใช้งานหลักๆนะคะ จะไม่ได้ตกแต่งแค่ส่วนห้องครัวแล้วก็ห้องนอนเล็ก 2 ห้องด้านบนเท่านั้นเอง สไตล์หลักๆของการตกแต่งหลังนี้ก็จะเป็นสไตล์คลาสสิกนั่นเองนะคะ เน้นการใช้คิ้วบัว คิ้วโพลีนะคะ แล้วก็ทำสีพ่น เน้นงานโค้งนะคะ ดีไซน์โค้งเนี่ยเข้ามาใช้ในส่วนต่างๆของเฟอร์นิเจอร์ และก็ไม่ใช่แค่สไตล์คลาสสิกนะคะที่ทาง YP ทำได้ เราสามารถออกแบบแล้วก็ตกแต่งได้ทุกสไตล์เลย หากลูกค้านะคะ ทุกๆท่านสนใจที่จะออกแบบหรือว่าตกแต่งภายในกับทาง YP สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เราสามารถให้คำปรึกษาได้ฟรี และก็ประเมินราคาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะสำหรับคราวหน้านะคะมาปางจะพาไปชมการตกแต่งภายในโครงการไหนเนี่ยก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ